สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและพิเศษนะคะ มีเลขธูปปู่ด้วยนะคะ จากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ 15 ธันวาคม 2564 นะคะ ให้วิ่งรูด 4 และ 9 ฟัน 4 ค่ะ เจาะ 2 ตัว 49 45 95 เจาะ 3 ตัว 495 และอย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 4499 ค่ะ ฮานอยมัดรวมนะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ VIP จากแม่น้ำหนึ่งค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด 5 และ 1 ฟัน 5 เจาะ 2 ตัว 51 59 56 19 16 96 และเจาะ 4 ตัวค่ะ 5196 นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 55 และ 11 ค่ะ ลาวพัฒนานะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นเลขธูปปู่จากแม่น้ำหนึ่งค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งหวยฮานอยและลาวพัฒนางวดวันที่ 15 ธันวาคม 2564 เลขธูปปู่ได้ออกมาเป็น 820 นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบก็ตัดเล่นเป็น 2 ตัวก็ได้ค่ะ 8280 หรือว่า 20 นะคะ เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวย ในการจัดทำแนวทางเลขเด็ดเลขดีให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันทุกวันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ